สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mao4K Diary ครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงของเม่าคุงหุ้นเทคนิคนักปีนดอยกันอีกแล้วนะครับผม หลังจากไม่ได้มาประมาณสัปดาห์หนึ่ง นะวันนี้เราก็มาดูหุ้นกันต่อที่จริงก็คือ ผมไม่รู้จะมาวิเคราะห์หุ้นอะไรดีนะ หาหุ้นมาวิเคราะห์ไม่ค่อยได้ ดังนั้นเราไปดูหุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผมนะที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้โดยหุ้นตัวแรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้เนี่ยก็คือหุ้น TPIPL นั่นเอง นะตอนนี้ TPIPL มีราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด บาท นะครับผมนะมาดูแนวโน้มกันสักนิดหนึ่ง แนวโน้มของหุ้น TPIPL ครับผม นะใน รายเดือนนะ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ ไซส์เวย์อยู่ในแดนบวก นั่นหมายความว่าหุ้น TPIPL ในระยะยาวเนี่ย ยังเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่นะครับผมยังเป็นหุ้นขาขึ้นอยู่ ในรายสัปดาห์เนี่ยก็เข้าสู่แดนบวกแล้วนะครับผมแล้วก็ยังเป็น slope ขาขึ้นด้วยเพราะนั้นราคา TPIPL เนี่ยก็เป็นขาขึ้นนะครับ ในรายวัน เป็น เข้าสู่แดนบวกแล้วจากแดนลบนะฮะ slope ขาขึ้นเพราะนั้นราคารายวันก็ขึ้นอยู่เหมือนกันนะครับผมราคารายวันก็ขึ้นอยู่ รายสัปดาห์ก็ขึ้นอยู่รายเดือนก็ขึ้นอยู่นั่นหมายความว่าหุ้น TPIPL เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นครับถือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ นะแต่ว่าเป็นหุ้นขาขึ้น แบบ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  นะสักเล็กน้อย นะก็คือขึ้นอาจจะขึ้นไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหุ้น TPIPL เนี่ยกลายเป็นหุ้น sideway ไปแล้วนะครับผมก็คือหุ้นที่ อยู่ ช่วงขึ้นลงเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า แน่นอนแล้วเดี๋ยวขอติ๊กอะไรนิดหนึ่งโอเค นะครับผมขึ้นลงแน่นอนแล้วเพราะนั้นขึ้นสูงสุดของหุ้น TPIPL เนี่ย จากที่ผมคาดการณ์ ครับผม น่าจะอยู่ที่ นะเส้นนี้ สี่จุดแปดห้า บาท สี่จุดแปดห้า บาท ตรงนี้น่าจะเป็นสูงสุดของหุ้น TPIPL นะครับ สี่จุด แปดห้า สี่จุดเจ็ด ประมาณนี้ น่าจะอยู่แถวแถวนี้นะครับผม น่าอยู่แถวแถวนี้ นะ สี่จุดเจ็ด น่าอยู่แถวแถวนี้นะครับผมนะเนี่ยคือสูงสุด ที่เคยเป็นมานะ แต่ว่า ในสูงสุดปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่นะครับผม สูงสุดปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ ตอนนี้สูงสุดปัจจุบันเนี่ยมันไม่ถึง มันไม่ถึงนะครับ สูงสุดปัจจุบันไม่ถึง ตอนนี้ดีกว่ามาดูจุดต่ำสุดกันก่อน นะ จุดต่ำสุดที่เป็นไปได้ของหุ้น TPIPL นะ ราคาจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง บาท นั่นคือราคาที่เคยเป็น ราคาที่เคยเป็น แล้วก็ไม่เคยลงถึงอีกเลย นะ มีลงถึงอยู่นิดเดียวก็คือ ศูนย์จุดสอง บาทนะครับ ศูนย์จุดสอง บาท นี่คือราคาที่เป็นอยู่ เพราะนั้นราคาก็จะวิ่งอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดสอง กับ สี่จุดเจ็ด นะ ระหว่าง ศูนย์จุดสอง กับ สี่จุดเจ็ด ในหุ้น TPIPL ตัวนี้นะครับ เอาละงั้นราคามันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้จริงๆใช่ไหม เอาล่ะมาดูเส้นราคาสำคัญสำคัญของ TPIPL เนื่องจากมัน sideway มัน sideway นะถูกไหมครับผมนะ เพราะนั้นมันจะมีเส้นสำคัญสำคัญอยู่ นะ เส้นแรกครับผมนะ ให้เป็นเส้น สีอะไรดี ให้เป็นเส้นสี สี สีม่วงแล้วกันนะครับผม เส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่า นะ ราคาประมาณสัก สองจุดเก้าห้าสาม บาท ประมาณนี้ นะ หุ้นตัวนี้ตอนนี้ TPIPL เนี่ยขึ้นมาถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่าแล้ว หนึ่งครั้งนะครับผมนะ แล้วก็ลงกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ก็คือลงกลับไปแถวแถว ศูนย์จุดสาม นะ แถวแถวให้เป็นเส้นสี สีฟ้า ตรงนี้นะครับผมประมาณ หนึ่งจุดเก้า นะ ลงกลับไปที่ประมาณตรงนี้คือ หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนะ ลงกลับไปที่จุดเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทีท่าของหุ้น TPIPL นะปัจจุบันนี้คือหุ้นขาขึ้นนะผมดูจาก indicator ดูจาก indicator นะครับผมนะเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับผมคำถามคือมันจะขึ้นไปถึงไหนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นจุดแรกที่ขึ้นไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมนั่นก็คือ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะอีกอันนึงก็คือเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นจุด New High นะเป็นจุดแนวต้านนะปัจจุบันนะครับผมก็คือ สองจุดหนึ่งแปด ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม สองจุดหนึ่งแปด ตัวนี้ในระยะใกล้ระยะกลางประมาณนี้อีกสักหลายเดือน น่าจะขึ้นถึงแต่อีกหลายเดือนข้างหน้าก็คือประมาณสักปีหน้าต้นต้นปีเนี่ยขึ้นถึง หนึ่งจุดเก้า อันเนี้ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะแล้วก็จะไปต่อที่ สองจุดหนึ่งแปด เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลากันอีกสักนิดหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้แต่น่าถึง สองจุดหนึ่งแปด แล้วถึงจะค่อยๆไป สองจุดเก้า ทีหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้น TPIPL เนี่ยผมก็ถือว่ามันเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับผมเป็นหุ้น trend up ที่เราจะไปขายในระยะยาวได้ที่ สองจุดหนึ่งแปด สองจุดสอง แล้วกันให้เป็น สองจุดสอง ไปก็จะขึ้นอีกประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สอง แต่ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยชัวร์เลยนะ หนึ่งจุดเก้า ถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เนี่ยนะมันก็จะขึ้นอีกประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนะแต่อันเนี้ย หนึ่งจุดเก้า จะเร็วกว่านะขึ้นถึงแน่นอน หนึ่งจุดเก้า นะครับผมนะแต่ผมให้เป้าไว้ที่ สองจุดสอง ก็แล้วกันก็ค่อยๆดูกันไปในหุ้น TPIPL นะครับไปขายกันแถวๆนั้นแล้วกันนะตั้งจุดขายเอาไว้ตั้งจุดขายเอาไว้แถวๆนี้นะครับผมนะแต่ไม่มีทางเกินปัจจุบันเนี่ยไม่มีทางเกิน สี่จุดเจ็ด นะ สองจุดเก้า นี่ก็ว่ายากแหละจะขึ้นเป็น สี่จุดเจ็ด ที่ยากกว่าหลายเท่านะไปดูหุ้นตัวที่สองเนี่ยครับตัวที่สองที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือหุ้น MBK หุ้น MBK นะครับไปดูหุ้น MBK กันสักนิดหนึ่งนะขอดื่มน้ำสักครู่หุ้น MBK ปัจจุบันหุ้น MBK ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง บาท MBK Public Company สิบเก้าจุดสอง บาทขึ้นมาตอนที่ผมดูครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ สอง บาท ไวมากๆ ไวมากๆ ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้นะครับผมไม่ต้องบอกก็คงจะรู้นะว่า MBK เป็นหุ้นขาขึ้นแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะทะยานขึ้นเรื่อยๆด้วยหรือเปล่ามาดูกันสักนิดนึง อ่า MBK นะแนวโน้ม เอ็ม เอ ซี ดี ครับกำลังเข้าสู่แดนบวกเพิ่งเข้าด้วยนะครับผมเพิ่งเข้าด้วยเพิ่งเข้าสู่แดนบวกด้วยนะครับเพราะนั้นเป็นหุ้นขาขึ้นในระยะยาว ในรายสัปดาห์เนี่ย sideway อยู่แดนบวก เพราะนั้นหุ้นตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นขาขึ้นในระยะยาวอยู่แล้วนะครับผมในระยะยาวอยู่แล้ว ผมสงสัยว่าทำไมมันไม่ adjust ให้ผม ช่างมันเถอะ แล้วรายวันนะครับผมนะ sideway ในแดนบวกเหมือนกันเพราะนั้นเป็นหุ้นขาขึ้น ยาวๆไปครับในหุ้น MBK เป็นหุ้นขาขึ้นยาวๆนะตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับผมและคาดการณ์ว่ากำลังจะขึ้นต่อไปดูราคา MBK กันสักหน่อยครับนี่ราคา MBK เนี่ยเป็นเนินภูเขาแบบนี้เลยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมครับผมว่าส่วนมากเนี่ย ผมเนี่ยมักจะซื้อนะครับผมที่ New High ในตอนราคาเริ่มต้น ราคาเริ่มต้นครับซื้อที่ New High เพราะนั้น New High ของผมคือ สองจุดเก้าห้า บาทใน MBK ผมก็จะซื้ออยู่แถวๆนี้ นะครับผม นะซื้ออยู่แถวๆนี้ สองจุดเก้า บาท นะแล้วผมก็จะไปขายที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่า นะหรือก็คือราคาประมาณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด สี่จุดสองเจ็ด ประมาณนี้ นะจาก ซื้อมาเท่าไหร่นะ สองจุดเก้าห้า นะครับผมนะขาย สามจุดหกหนึ่งแปด เท่า เจ็ดจุดเจ็ดหก มันประมาณนี้ ในเดี๋ยวดูก่อนนะราคาตัวนี้มัน เอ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 เดี๋ยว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  ถ้าผมขึ้นถึงตรงนี้ ขายที่ประมาณนี้ สามจุดหกหนึ่งแปด เท่า เจ็ดจุดเจ็ดหก นะฮะยอดประมาณนี้ แล้วตรงนี้ผมก็จะคิดว่ามันจบเวฟหนึ่งแล้ว ผมจะคิดว่าจบเวฟหนึ่งแล้ว นะ ผมจะซื้อต่อในเวฟที่สองแต่มันก็ ไม่ถึงเวฟที่สองนะครับผมไม่ถึงเวฟที่สองเพราะนั้นเนี่ยผมเลยเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งที่ เจ็ดจุดหก นะ New High New High ซื้ออีกครั้งหนึ่งที่ เจ็ดจุดหก ที่ New High ตรงนี้แหละ นะต้องซื้ออีกครั้งหนึ่งที่ เจ็ดจุดหก ที่ New High ตรงนี้ นะครับผมเพราะว่ามันไม่ลงถึง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่า เพราะนั้นผมก็ซื้ออีกครั้งหนึ่งแถวๆนี้เพราะนั้น จริงๆแล้วก็คือมันยังไม่จบเวฟหนึ่ง ในหุ้น MBK ตัวนี้นะครับผมมันยังไม่จบเวฟหนึ่งเวฟหนึ่งเนี่ยเท่าที่คาดการณ์เนี่ยน่าจะจบตรงยอด ยอดบนสุดตัวนี้ นะครับผมยอดบนสุดตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่ไม่จบเวฟหนึ่งตรงนู้นแล้วเลย สามจุดหกหนึ่งแปด เท่ามาแล้วเนี่ยจุดที่ผมจะขายเนี่ยมันก็จะกลายเป็น new low ถูกไหมครับผม ผมก็รอ new low มาตลอด นะจุดที่ผมจะขายมันก็ไม่ new low สักทีหนึ่งนะครับผมมันก็ไม่ new low สักทีหนึ่ง นะจนมาถึง เส้นนี้นะครับผมจนมาถึงเส้นนี้ มันถึงจะ new low ให้ผม เพราะนั้นผมจะขาย หุ้น MBK ที่ราคา สิบเก้าจุดเจ็ด บาท สิบเก้าจุดเจ็ด บาท นะซื้อมาประมาณ เจ็ดจุดหก ซื้อซื้อกลับมาอีกครั้งอะนะ เจ็ดจุดหก ที่ new high แล้วขายไปอีกทีเนี่ยที่ สิบเก้าจุดเจ็ด บาท ที่ new low เนื่องจากหาจุดขายไม่ได้ผมก็จะขายที่ new ซื้อ new high ขาย new low แบบนี้นะครับผม นะแต่พวกนี้มีความเสี่ยงกรุณาระวังก่อนลงทุน ต้องต้องเน้นคำเตือน ต้องเน้นคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง นะกรุณาศึกษาก่อนลงทุน เอาละในเมื่อโวบอกว่าเป็น wave นี้เป็น wave ที่หนึ่งนะครับเป็นหุ้นขาขึ้น wave ที่หนึ่งเพราะนั้นหุ้นขาขึ้น wave ที่สองเนี่ยก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่าครับก็ราคาประมาณสัก สิบจุดเจ็ด บาท นะตรงนี้ก็ยังอยู่ wave ที่สองเพราะนั้นเราก็จะซื้อ นะหุ้น MBK ที่ สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปด บาทประมาณนี้ สิบจุดแปด บาทเนี่ยเราเข้าซื้ออยู่แถวๆนี้เลย นะครับผมแต่ถ้าใครเฝ้าจริงๆเนี่ยน่าจะได้กันราคาประมาณนี้ สิบจุดแปด บาทนะครับผม ได้ราคานี้แน่นอนแล้วก็หุ้นตัวนี้เนี่ย ก็จะไปทำ wave ที่สามถูกไหมครับเข้าซื้อ wave ที่สองแล้ว หุ้นมันก็ต้องไปทำ wave ที่สาม นะ แต่ก่อนไปทำ wave ที่สามเนี่ยมันก็จะต้อง ถึง นะมันก็ต้องถึงแนวต้านซะก่อนที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับผม ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เอาละไปดู wave ที่สามสักนิดหนึ่งว่า wave ที่สามเนี่ยจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม นะหุ้นตัวนี้ครับ MBK เนี่ย wave ที่สาม จะอยู่ที่ราคา สามสิบห้า บาท หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมจะให้เป็น sell one ใน wave ที่สามนะครับผม เป็นหุ้น sell one ใน wave ที่สาม sell one ใน wave ที่สาม อ่าแต่หุ้นตัวนี้จะถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ก่อน สิ่งที่จะถึงก่อนเลยจริงๆก็คือ ยี่สิบ บาท นะครับผม ยี่สิบ บาทเนี่ยถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่น่าเดาเลยนะครับผม ไม่น่าทายอย่างนั้นเลย เพราะว่า เห็นเห็นอยู่ว่ามันต้องถึงนะครับผมก็จันแหละก็เห็นเห็นอยู่เนี่ยแหละนะผมก็บอกว่าเห็นเห็นอยู่ ยี่สิบ บาทเนี่ยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะไปชะงักอยู่แถวเนี้ย ยี่สิบ บาท ยี่สิบสอง บาท นะแล้วค่อยไปถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า บาท ตรงนี้เนี่ยต้องระวังนะครับผม เนื่องจากมันถึงแนวต้านหลักของตัว MBK นะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ตัวนี้นะครับผม มันจะไปต่อหรือมันจะลงเนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ แล้วถ้ามันไปต่อได้นะ New High ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันก็ต้องไปถึง สามสิบห้า บาทอย่างแน่นอน ถ้ามัน New High ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า เลยนะ ไม่โดนตบกลับลงมาซะก่อนนะครับผม นะ เพราะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสโดนตบกลับลงมาสูง นะ แต่ผมจะทายเอาไว้ที่ MBK เป็น หุ้น Wave สาม Sell วัน นะครับผมนะที่ สามสิบห้า บาท Wave สาม Sell วันที่ราคา สามสิบห้า บาท นะหุ้นตัวนี้ก็จะขึ้นไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบัน สิบเก้าจุดสอง ตัวนี้นะแต่ สิบเก้าจุดสอง เนี่ยน่าจะขึ้น ยี่สิบสอง บาทแน่นอนแล้วนะครับผม ขึ้นแน่ๆอีก สาม บาท ใช่ขึ้นแน่ๆอีก สาม บาทนะครับผม ขึ้นแน่ๆอีก สาม บาทนะเพราะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาแน่นอน ในหุ้น MBK ตัวนี้นะครับผม นะไม่ต้องขายบ้านขายรถไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเงินเย็นๆไปลงนะครับผมนะเผื่ออุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเงินจะได้ไม่หมดนะครับผม ในหุ้น MBK ตัวนี้นะ เพราะนั้นเฝ้าไว้ เฝ้าไว้ครับในหุ้น MBK นะครับผมไปดูหุ้นตัวต่อไปครับผมหุ้นตัวต่อไปที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือหุ้น SC หุ้น SC นั้นเป็นอย่างไร มาดูหุ้น SC กันสักหน่อย มาดูหุ้น SC กันสักหน่อย SC แนวโน้มเป็นอย่างไรครับนะ SC แนวโน้มเนี่ยเป็นหุ้น sideway เอ็ม เอ ซี ดี เป็น sideway อยู่ในแดนบวก เพราะนั้นหุ้น SC ถือว่าเป็นหุ้น ขาขึ้นนะครับผมเป็นหุ้นขาขึ้น นะในรายสัปดาห์เนี่ยตอนนี้นะจากแดนบวกมาแดนลบแล้ว เข้าสู่แดนบวกแล้วนะครับผมนะจากแดนลบมาแดนบวกสิเอ๊ะเมื่อกี้ผมงงๆอะไรสักอย่าง เข้าสู่แดนบวกแล้วเพราะนั้นตอนนี้เป็น slope ขาขึ้นในแดนบวกเพราะนั้นในระยะกลางเนี่ย SC ก็ ขาขึ้น ในรายวันตอนนี้นะครับผมนะเข้าสู่แดนบวกแล้วเหมือนกันเพราะนั้น SC ก็จะเป็นขาขึ้นแต่เป็นการทะยานที่ไม่เยอะมากเพราะนั้นก็จะไปเรียบๆมาเรียงๆนะอาจจะทะยานไม่หวือหวานัก นะอาจจะ sideway อยู่แถวๆนี้ก่อน อะไรพวกนี้นะครับผมในหุ้น SC Asset ตัวนี้ หุ้น SC Asset ก็เหมือนกันนะครับผมหุ้น SC Asset ก็เหมือนกัน อ่ะมาดูมาดูมาดู ตอนเริ่มต้นหุ้น SC Asset อย่างที่บอกไปครับส่วนมากผมซื้อที่ไหนครับ ส่วนมากเนี่ยเวลาผมเล่นหุ้นเนี่ยผมมักจะซื้อที่ New High นะเพราะว่า New High นั้นเป็นสัญญาณของหุ้นขาขึ้น แต่หุ้น SC นั้นมันไม่ New High เลยครับผม นะแล้วก็อยู่ดีมันก็กลายเป็นหุ้นขาลงซะอย่างนั้น นะอยู่ดีมันก็ลงซะอย่างนั้นแล้ว มันไม่ New High เพราะนั้นตอนเริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ หุ้นไม่ขึ้นแล้วผมจะไปช้อนซื้อที่ไหนดี นะจุดที่ผมไปช้อนซื้อครับมันก็จะอยู่ที่ นะมันก็จะอยู่ที่นะครับผมจุดที่ผมช้อนซื้อเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับ เป็นจุดแรก สอง บาท หุ้นตกอีก สองจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับ หุ้นตกอีก สามจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับ หนึ่งจุดหนึ่งสาม บาท นั่นคือจุดที่ผมจะช้อนซื้อนะครับผมนะ อีกจุดหนึ่งก็คือจุด new high นะครับผมนะ new high นะแต่ต้องอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ด้วยนะ new high นะครับผม เพราะนั้น new high ของมันก็คือที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเก้า บาทครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะซื้อที่ new high ที่ราคา ศูนย์จุดเก้า บาทนะในหุ้น SC Asset ตอนเริ่มต้นแรกๆนะครับผม ตอนเริ่มต้นแรกๆเนี่ยผมก็จะซื้อราคาประมาณนั้นนะแล้วผมก็จะไปขายที่ราคาเท่าไหร่ครับนะจุดแรกครับผมที่ผมวางจุดขายเอาไว้เนี่ยก็จะวางจุดขายเอาไว้ที่เวฟหนึ่ง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่า หนึ่งจุดเก้า บาทครับ ราคาขึ้นมา หนึ่ง บาท ราคาขึ้นมา หนึ่ง บาทนะแต่หุ้นตัวนี้ไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ ราคา New High ครับที่ สองจุดแปดสี่ บาทนะ เพราะฉะนั้นราคาจะกระโดดนะจุดขายเราจะกระโดดครับ จาก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่าเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่าครับ เพราะฉะนั้นจุดขายของหุ้น SC Asset ของผมเนี่ยจะกระโดดจาก หนึ่งจุดเก้า บาทเนี่ยกลายเป็น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่าก็คือ สี่จุดสามเจ็ด บาทนะหรือก็คือ สี่จุดสี่ บาทนั่นเอง ผมก็จะมาขายอยู่แถวๆนี้นะราคา สี่จุดสี่ บาท นั่นหมายความว่าผมซื้อหุ้น SC เนี่ยได้ที่ราคา ศูนย์จุดเก้า บาท ถ้าผมเฝ้านะตอนนั้น แล้วผมก็จะขายได้ที่ราคา สี่จุดสามหก บาทนะผมก็จะได้กำไรมาประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับนะในระยะเวลาเท่าไหร่ สาม ปี ในระยะเวลา สาม ปีนะครับผม ได้มา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บผมก็คิดว่าอะไรครับ ผมก็คิดว่าหุ้นตัวเนี้ยเป็นหุ้นเวฟหนึ่งนะตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นในหัวผมนี่นะครับผมนะคิดเลยทันทีนะครับผมว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยเฮ้ยมันต้องเป็นหุ้นเวฟหนึ่งแน่นอน มันต้องเป็นหุ้นเวฟหนึ่งแน่นอนนะครับผมมันต้องมีเวฟสองลงมาอย่างแน่นอนเพราะนั้นรอช้อนทันที ผมรอช้อนหุ้น SC Asset ทันทีครับที่เวฟที่สองนะเวฟที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เท่านะครับผมหรือคือราคาประมาณ สองจุดหก บาท สองจุดหก บาท ผมช้อนซื้อหุ้น SC Asset ได้ที่ สองจุดหก บาทครับดีไม่ดีบางคนเนี่ยช้อนได้ต่ำกว่าผมอีกนะแต่ถ้าเอาแบบผมเนี่ยผมก็จะช้อนได้ที่ สองจุดหก บาท เพราะนั้นถ้าใครเฝ้า SC Asset จริงๆนะครับผมเฝ้ามาตลอดชอบเหลือเกินนะเราก็จะมาช้อนซื้อกันได้ที่ สองจุดหก บาท สองจุดหก บาท แล้วป่านนี้ก็กำไรไปตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ในเมื่อเราบอกว่ามันเป็น wave สอง แสดงว่าแสดงว่า มันต้องมี wave สามอยู่ มันต้องมี wave สามอยู่ครับ wave สามของหุ้น SC Asset ครับผมนะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่านะครับผม หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เท่า นะหรือก็คือราคาประมาณสัก แปดจุดแปด บาท แปดจุดแปด บาทนี่คือ wave สามครับ ผมให้ตรงนี้เอาไว้เป็นหุ้น wave สาม sell one ที่ราคา แปดจุดแปด บาท เป้าหมายช่างไกลเหลือเกิน นะ ไกลแบบนู่นอ่ะอยู่ดาวอังคารนู่นอ่ะ นะ แปดจุดแปด ไกลไหม ไกลครับ ไกลครับ ผมต้องบอกเลยว่าไกลจริงๆนะ แปดจุดแปด เนี่ย ไกลมาก เพราะนั้นเนี่ยเราต้องหวังอะไรที่ใกล้ๆครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราหวังไว้ก็คือแนวต้านของเวฟที่หนึ่ง ที่ราคาประมาณ หกจุดสอง บาท นะแนวต้านนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้เนี่ยจะไปถึงแน่นอนคือแนวต้านครับผม ที่ หกจุดสอง บาท นะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปถึง หกจุดสอง บาทนะครับผมนะแต่ถ้าให้ผมบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะไปถึงราคาเท่าไหร่รู้ไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมเนี่ยจะไปถึงราคาประมาณ สี่จุดสี่ สี่จุดห้า บาท อันเนี้ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ตอนนี้ค่อยๆไต่แล้วนะเพราะนั้นหกบาทเนี่ยเป็นอะไรที่เห็นลำไรแล้วนะครับผมเห็นลำไรแล้ว นะเพราะนั้นมาถึง สี่จุดห้า บาทก็อาจจะมีชะงักก่อนอีกนิดหนึ่ง มีชะงักก่อนอีกนิดหนึ่ง นะเดี๋ยวผมวางไว้เป็นสีฟ้าให้แล้วกัน สี่จุดห้า บาทตรงแถวๆนี้นะครับ นะแถวๆนี้นะอาจจะมาถึงแถวๆนี้ก่อนและชะงักแล้วค่อยขึ้นไปหกบาท นะในหุ้น SC SC แต่เป้าที่ผมให้ไว้เนี่ยก็คือจะให้ไว้ที่เวฟสามเซลวันที่ราคา แปดจุดแปด บาทนะครับผม แปดจุดแปด บาท จะให้ไว้ตรงประมาณนั้น ตรงประมาณนั้น หุ้น SC ก็จะขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จะขึ้นถึงหรือเปล่าต้องดูที่ราคา หกจุดสอง บาทก่อนนะที่ยอดเวฟหนึ่งเนี่ยว่ามันสามารถที่จะ New High ที่ หกจุดสอง บาทได้ไหมถ้าสามารถตีปั้งแตก New High เนี่ยมันก็จะไป แปดจุดแปดเจ็ด บาท เพราะฉะนั้นเอาความจริงแล้วเนี่ยถ้าผมจะบอกจริงเนี่ยผมจะบอกให้หวังไว้ที่ สี่จุดห้า นะครับผม เพราะว่า สี่จุดห้า เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ ศูนย์จุดแปด บาท ศูนย์จุดแปด บาทนี่ถือว่าเยอะไหม อืม ก็เยอะนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ศูนย์จุดแปด บาทก็เยอะอยู่ นะครับผมก็หวังไว้ประมาณนั้น นะ สี่จุดห้า ก็พอ นะขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือถือว่าร่ำรวยแล้วนะครับผม ร่ำรวยแล้วนะปีหนึ่งได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ร่ำรวยแล้ว นะหวังไว้ที่ สี่จุดห้า สำหรับหุ้น SC แต่ผมจะให้เป้าไว้ที่ แปดจุดแปดเจ็ด นะแต่ในนี้ผมก็จะบอกไว้ สี่จุดห้า นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่ามันจะไปถึง สี่จุดห้า บาทนะครับ นะก็ประมาณนั้นแหละ ในหุ้น SC นะครับผม ในหุ้น SC ไหนดูซิ มีใคร เคย คอมเมนต์ถามอะไรผมบ้างไหม ไม่มี ใช่ไหมผมตอบกลับไปหมดแล้วนะครับผม เย่ มีอะไรให้ดูเยอะแยะเลยนะเนี่ย อืม โอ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  มาครับ มีใครถามอะไรผมไหมครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้นะ นะระหว่างช่วงที่ผมขอดื่มน้ำสักครู่ คอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ ว่าอยากรู้หุ้นตัวไหน ช่วงนี้เป็นช่วงพักตอบคำถาม บึ้งบึ้งบึ้ง จะดูหุ้นตัวไหนกันดี นะหรือว่าเราดูแค่นี้ดีกว่า ไหม เพราะว่า เดี๋ยว เราก็ไม่มีหุ้นอะไร ที่ที่จริงผมไม่ค่อยมาเนี่ยเพราะผมหาหุ้น หุ้นไม่ค่อยได้นะครับผมว่าผมจะดูหุ้นอะไรดีแล้วหุ้นอะไรมันจะขึ้น ตอนนี้ผม ผมพยายามดูหุ้นที่มันจะขึ้นก่อน นะครับผมผม ผมพยายามดูหุ้นที่มันจะขึ้นก่อน นะ ประมาณนี้นะครับผมงั้นเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมนะในไลฟ์วันนี้นะครับผม นะ นะอย่าลืมติดตามผมครับผมนะ Mao โฟร์ เค Diary นะไม่ว่าจะ Facebook หรือ YouTube นะครับผมนะแต่ผมจะไลฟ์ใน YouTube นะส่วน Facebook เนี่ยก็จะเป็นแจ้งเฉยๆนะครับผมนะว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นหรือลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับผมเมื่อผมเจอหุ้น ที่มันจะขึ้นนะครับผม งั้นผมขอลาทุกคนไปก่อนครับผม